ฟาโร่รึเปล่ามื่อกีโดนบีดอีกแล้วเล่นตัวอะไรดีทุกคนแรมเพจปะ่นแรมเพจวะสงกรามแลมเพจจริงๆก็โอวาตาเยอะเหมือนนะสงการามอ่ะมาเล่นมาซามมีปะมาซามเหมือนคุณๆว่ามีนะมาสเตอร์ออฟสงการามว่ะเข้าแคนเสร็จไม่เสียตังค์ครับน้องเนี่ยเ,เอาไป ้ยไอ้ซัดไหนอะส่สงการอะ่ะกดกดเรื่องแล้วมันโดนลูกเต่าเฮ้ยโอ้โใครๆใครเล่นบ้างเจลาสายเจลาสายไม่มีส่งการให้เฮ้ยมันไม่ตีมันไม่ได้เฮ้ยน้องเอาคอรับเต้นมามาลามันเล่นส่งการ ัวแล้วตัวนี้มันสงการามยังไงโทริโกะไ,ไหนไอโทริโกะเนี่ยคอรัปเต็ดมโทริโกะเ,เนี่ยสงกรามเนี่ยทำอาหารเนี่ยทำอาหารถามว่าทุเล่นเล่นบอลเล่เนี่ยเล่นบอลชายหาดเนี่ยอ๋อครับผม You got it, man. It's a new year of awesome. Wash away the evil. Super Soaker super stoked. Enemy hero missing from bottom. Aha. Ah <laughs> More away. <laughs> should away the evil. This holiday just isn't complete with any. Way to move on. Dude, whoever thought of using water balloons is bad luck Wash away the evil This holiday just isn't complete without me around Say it, Spray. Wash away the evil Dude, whoever thought of using water balloons การมั้งเลยเมม Say it and spray it. Song is here, it's gone to yeah, oh, wow. a, a move on. Enemy hero it's missing from battle. awesome. <laughs> <laughs> Why <you> evil? <laughs> <are super> <laughs> Get a move on. balloons yeah. to fix <laughs> Fabulous! <laughs> super <Joker>, super still. <laughs> <a> move on. <laughs> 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 it's here. Awesome. Let's do this. <laughs> Soaking time. ไม่มีโล่นะยังไม่มีผมยังไม่มีโล่เวลเวลผมไม่ทันขาดแบบขาดแบบนิดเดียวไอ้สัตว์กูละท้อกูลงไปแม่ตัวแม่ตบไปไหนที่อะ

This. this holiday just isn't complete without me around wash away the evil okay, okay. it's a new year of awesome illusion <laughs> any girl misses it is uh g away s มไกินแล้วนะเด็กๆไปน้อง

แม่งสันขวานดี iosis, ครับบีมนี่ไม่ได้ละมัครับวี่งมปรอยนะครับตอนบวกเอาให้บูดูก่อนนะครับสัตว์ที่บูดูคนเดียว His มากันหมดแล้วบนสามบวกได้อยู่คูวาร์บได้ใครวาร์บไม่รู้ท่านบนแล้วกันนะวาร์บวาร์บเอาดูดู แสองเลย

ไปไม่ไปไหนเลยครับปิมน oh ้องบ้านครับไปวะเฮีนเสือวะเ โว้ยสัวนปากเนี่ยอะไรวะมันไล่กี่วิเนี่ยกุ่ท่ออยากแบกไปบวกก่าดูพวกมีอะไรปะไม่ได้เลยไม่ไดาแล้วเยอะครับถ้ากูวาร์มาจะไม่ตายสวยเอ้นทุกคนแบกมาเร็วครับมาเร็ว

อาวชาลีั้งตัวโอ้โหแนทชาลีเดมาเลยแน็ชาลีอ่ะไปฝาบฝากับขคุณมากอแลบคอแลบกับรุ่นใหญ่ขนาดนี้เลยครับเนี่ยไอววนเหตุอยู่อ่ะยู่งรูแหละมันเดินมาแถวนี้อยู่ใกล้กันเลยอยู่ใกล้เลยเดี๋ยวอยูเลย อยู่อยู่บว่นผมไม่มี่ใส่โล่ให้ไ่มมีเอาหมดสิพี่เอ๊ะยัดแม่หลับไปเลยสัเตี์ยิบูมาอีกแล้วไอ้ดุไอ้เจ้าดูเจ้าดูดิโอ้ยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยดูใคร เนี่ยายะไม่รือสวยเอาวะใครมันแก้งทิมน้องรักไว้สัตว์อย่าป้ทิมน้องพี่มาละทิมพยายามเดินเดม,มาหน่อยด้วหทิมพยายามเดิม,มหน่อย,ยที่อาจจะช่วยมึงได้ หมอกำลังไปคิมมเลิกตายเลยวะฮีโร่เหานี้วิง่งตามตูดทออมันด็ไม่มีไม่มีที่มันเนี่ผมตามพีงไปแล้ว <c oughs> <c oughs> ไปพวกเราไม่ดได้พันเกินดีเคบีหมดเอาได้นั่นน่ะแล้วไม่รักเลยไหมน,น้องล่ะน้องอ๋อปุกเป้าคำสั่งไว้ดีกว่าเอาเพราพี่บอกเค็มันเออนั่นแหละนั่นแหละกูว่าแล้วปลกเป้าคำสัง่งไว้โอ้ยเยน็นดู <c oughs> เ้ยโทษน้องบางทีพี่ป้าคำสั่งเองก็ไอ้นี่เกินน้องเดีบุตตกเดีบุตยังไม่ตกลยด้เฮ้ยออกมันตกแล้วแต่ดี้มาแล้วตกตกแล้วตกเจลาไปแล้วผมวิ่งไปพี่ป้าคำสั่ง่ไปพี่ตาเอาคาถาฟ้าเปล่าเอาคาถาฟ้าเออน่าจะโหดนะเอาเอาเอาเลยก็ได้นะเอออออชิ่งไงชิ่งไงไอ้ดูมันชิ่งชิ่งชิงมั่งแม่งกูรู้ว่าโลบอด แม่งป้อนคำสั่งเป็นโรบอทเลยน้องเอ้ยขอโ,โทษเว้ยมันเป็นอะไร,ไรไใหญ่คิมไวสัตว์เป็นคัวอะไรกันน้องไวสัตกันหรอนีม่มันทำไมมันสั่นที่นี่ไง,ไอ,งไอสัตว์ไอควาย สรุปยังต้องเมมมันอยู่มพี่แมวแล้วเมมเมมยังต้องเมมยังต้องเมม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 โต้ผมไม่มีบิงเลยต้องเมมต้องเมมอย่าอย่าให้มันยืนด้วยตัวไอ้ตัวทุกคนเราถามเมื่อวาน แอบซุปนี่ดูจะตรงแล้วกูรอตีหลุมั้ยดูระวังแล้วหลบหลบมาแอบตีหลุมดูแอบตีหลุมระวังเลยอูดมาตกต้องแอบตีหลุมมาแน่แหละกูดูจะตรง The Legion of Plunder, the Hellborn Tower! Let's do this! Go ahead! Step on it! Super, super, super stoked. You got it, man! You go no. <laughs> You're not going anywhere! The ability is not ready! Some friend is here! You go. Nó rất nhiều đuổi thật lạc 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 Super Soaker is super stoked. not ready. It's a new year of awesome. My Super Soaker is super stoked. เลไวะคาล่า,าลิชับลินในสัตว์แม็กคาล s เอาหน่อยครับน้องจ้องโดนสาวมาด้วย,าน,วย,วยนาน,นั้นเลยวะอาเซียโชว์กลง,งานเหรอก,กิมเนี่ยตีป้อมน้องเดี๋ยวก็าสาบก่อน ไมกลัวมัห oh, น <laughs> like, ่อยแล้ว <laughs> ิ <Trend s> ่งออกมาเออนฟอนฟอนฟ้อนเฮียดูยิงฟันน้องไอ้เหียแย่แล้วช่วยดูด้วยไอ้ดู กสดไอ้ดูปแท้ลายปีนะครับกระโดดกระโดดไปกด A ลงพื้นแล้วมันไปตีฟอมปลายปีมาแน่ครับผม ไม่ยาวไม่ถึงตอนแรก โบช่วยเขาไปโดนเตยนปเนาะทำไมผมรู้สึกว่ามันมีอีเวชัน่นใช่ป่ะมันมีหลบใช่ป่ะครับแต่ทำไมเวลามันเตยเนาะมันตีโดนทุก่อ,อกเลยพ่อตีมันวะก,ก็บอกไม่ได้วะไม่ซัดกูโดนทุกดอ,อกเลยงงชิบหายเฮีฮย on ระ e board mobile marathon ah s e r i a u h e b e a ทำไมพี่บอกขอไปก่อนที่ไปดูรูปรถก็ก็ดูรูปไปแล้วกูจะอยู่ทำไมอ่ะกูต้องไปแล้วดูดูเฮ้ยโอ้โหไอ้ดูเลือกจะตายตรงนั้นไงกูเลือกจะตายข้างในเหรอตายแบบนักสู้เยนโต้เดี๋ยวสเปซให้ทารีโชว์เฮียฮี้อมาดิมาดิ ขอนตันแหละตายแอดแลนดสองเลยออกเลยดีวะเหยื่อเกาะโบหนูดูสกอร์โคตรแบกอะคืออะไรครับเนี่ย

chia trung tư này có đâu đi ban rồi cô phe ta mà sát tung này đấy